กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามื้อนี้เฮามาอยู่กับพ่อคุ้ยพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาอีกแล้วเด้อพี่น้อง FC เด้อ
มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง <coughs> เมื่อนี้ท้ายเดียนแจ้งจังหน่อยเด้อ
ครับ
เพราะว่ามันแดดแล้วได้จังหวะท้ายพอดีแล้ว
ครับผม
เอาเมื่อในวันที่ 22 กันยายน 2567เด้อ
ครับ
EP ที่ 91
EP ที่91แล้วเนาะครับเนาะ
ก่อนอื่นขอบคุณ FC พญายไก่ก่อนเด้อ
ครับ
แม่ <coughs> ผสมแล้ว แม่ใหญ่แม่ยักษ์ไปหาคุณพ่อสุขสันต์เด้อ
ครับ
อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก เอาจัดส่งเรียบร้อยขอบคุญขอบคุณหลายๆ
ครับผม ครับ
เอาขอบคุณทุกคนทุกการติดตามเนาะ
ครับผม เอา
เอาเมื่อนี้มีนำเสนออยู่3รายการเด้อ
ครับผมมื้อนี้มีอยู่3ตัว3รายการเด้อพี่น้องเด้อ
กรุณาดูให้จบ
ครับผมมีแต่ใหญ่ๆยักษ์ๆทั้งนั้นเนาะพ่อเนาะ เนี่ยแหละครับผมเอาเบิ่งกันกับแม่ที่หนึ่งเลยพ่อสถานะของเพิ่นเป็นไงครับผม
แมน แม่แรกควบสูง145บวกลบ
ครับ
ตัวนี้ขออยากนำเสนอว่าเพิ่นเป็นลูกดาวเหนือเด้อ
ตัวเพิ่นนี่เป็นลูกของพ่อดาวเหนือเนาะ
แต่ว่าเอกสารเพิ่นเด็ดหาย
ครับผมเอกสารนี่คือบ่มีดอกพี่น้อง
แมน
ให้พี่น้องเบิ่งเอาครับผม
ลูกเพิ่นตัวนี้เป็นลูกดาวเหนือมีลูกมาแล้ว1ตัว
ครับผมเป็นลูกของพ่อดาวเหนือเนาะครับเนาะ
แมน
สถานะก็คือเพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวหนึง
วันนี้เพิ่นผสมไว้เจ้าของเก่าเพิ่นผสมไว้กับเพชรตะวันเด้อ
ครับผม ครับผม ตอนนี้สถานะโอ้สถานะนี่คือผสมกับพ่อเพชรตะวัน
ได้ 7มื้อ มา เพชรตะวันได้เอาเมื่อนี้เอาเมื่อนั้นมาเมื่อน้ำมา
<laughs> เอาพอเดินหน้าจักหน่อยนะครับเดินหน้าจัดท่าเบิ่งงามๆจักหน่อยนะครับ
โอ้ย มาละมา เพชรตะวันได้7 วันเด้อ
เนี่ยเอาเดินหน้าเลยครับ
มามาโอ้สัวสิหามาได้พี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่ๆเงาๆสิ
ครับจัดท่าให้พี่น้องเบิ่งงามๆครับผมเอา นี่แหละพี่น้องครับ
พุ่นนี่เพชรตะวันยางโก้
ครับ
พ่อลุงเพชรบ้านติ๊กควายไทยแม่บัวขาวลูกสาวดาวซีพี
แม่นพี่น้องก็คือ
พุ่นแล้ว
สายเนื้อหนังเนาะสายดาวเหนือนี่พี่น้องตัวแม่เพิ่นนี่เป็นสายดาวเหนือนี่เป็นสายเนื้อหนัง
อะ เอามือน้ำเอา
มาบวกกันกับสายเพชร ไอ้ยังก็เพชรตะวัน
แมนแมนแมน
สายอุทัยพี่น้องบวกกับกล้วยโค้งสางใหญ่ๆพี่น้องครับอันนี้
โอ้ย
นี่คือผสมในจังมือแล้วก็พ่อ
7 มือพอดี
เนี่ยผสมมาแล้วได้7 วันเด้อพี่น้องเด้อเอาไปรุ่นเอาพี่น้องก็คือ
แมนแมน โอ้ย
ได้ลูกมาแล้วตัวนึง
ได้ลูกมาแล้วตัวนึงได้พี่น้อง
ส่วนตัวเพิ่นนี่เป็นลูกสาวของพ่อดาวเหนือ
โอ้ ข่อยนำเสนอเลยคุ้ยแม่นี่
พี่น้องเอ้ย
ไปรุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องนี่
ใหญ่บ่ใหญ่พี่น้องเบิ่ง ครับเนี่ย
กันผู้ใดซื้อไปนี่ กันติดลูกติดเต้ามากนี่ว้ายซ้ำถือเรียกพี่น้องเอ้ย
ครับ ใหญ่บ่ใหญ่มาเบิ่งเอาอยู่หน้าคอกพี่น้อง
แมน
ก็คือถ้ามันตีนี่ก็ลูกสองเนาะพ่อเนาะ
ลูกสองลูกสองมาเบิง
ครับเนี่ยส่วนสูง145เด้อพี่น้องเด้อ
อัตลักษณ์เพิ่น
ครับผมเนี่ยเบิ่ง
ตาแต้มอยู่ดิตาแต้มอยู่นั่นแก้มเจ้ากระจ้ำน่ะ
ตาแต้มแจ่มจ้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ข้อสามอ่องเด้อ
เนี่ยอ่องข้อนี่พี่น้องนี่2อ่อง3อ่องผูกโบเนาะครับเนาะนี่โอ้ข้าวนี่ใหญ่แห้งพี่น้อง นี่ครับผม กำไรเก่านี่มีหน้าหลังกีบเล็บกีบเท้าดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผมเบิ่งเลยครับกีบเล็บบักเอ้เลยครับ โอ้ยพี่น้องเบื้องหน้าตาครับผม
เอาเบิ้งพุ่น
เนี่ย
นี่ส่งพ่อเพิ่นล่ะนี่
โอ้พี่น้องเอ้ยพุ่นนะโอ้โถ
โอ้ย ส่งพ่อเพิ่น
หัวหมอพ่อพี่น้องกระดานเขาไง
กองคู่
เบิ้งพี่น้องเบิ้งข้างหลังพุ่นพี่น้อง
เอาเบิ้ง
เนี่ยครับผม
ไง
กล้วยใหญ่กล้วยยักษ์เนาะตอนนี้ก็คือสูงอยู่ที่145เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
นี่ครับผมเอาไปรุ่นเนาะพ่อเนาะ
ไปรุ่นเลย
ครับเอาเปิดแบงค์พี่น้องไว้หลายปานใดพ่อ
59คะแนน
แม่นพี่น้องเอ้ยใหญ่ๆยักษ์ๆจังสี่เปิดไว้59,000 บาทเด้อพี่น้อง
แม่น
59,000 บาทเอาไปรุ่นพี่น้องครับ
เอามายัง
เอายางเบิ่งท้ายนะครับพ่อ
เดี๋ยวข่อยก็สิลืมอีกละ
ครับผมเนี่ยเอาเบิ่งท้ายพี่น้อง
เอาเบิ่ง
เออพี่น้องเบิ่งเอาท้ายหางเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
มันคุ้ยให้มันสร้างนี่
ครับนี่ครับท้ายใหญ่หางหลายดีพี่น้องเบิ่ง
โอ้โห
เอาพ่อจับหางเพิ่นลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนี่ย <laughs> เพิ่นวี่ไม่ย่างพี่น้องหางหลายเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ถ่ายเก่งขนาด
ท้ายใหญ่เลยพี่น้องเอาพ่อย่างเลยครับไปย่างวนเลยครับ
โอ้โหพี่น้องกล้วยแม่นี่
ครับย่างวน
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ครับ
ว่าคิดว่ามันโอเคอยู่ละไป
ครับสายเลือดชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อสายเลือดของพ่อดาวเหนือพี่น้อง เป็นควายเนื้อหนังอยู่แล้วพี่น้องมาบวกกับควายโค้งสั่งนะ
หายากคักแล้วพี่น้อง
ควายสายอุทัยบัดนี้พี่น้องครับ
โอ้ยพุ่นยกหนาข่อยว่าได้ดึงเด้อนี่
ครับพุ่นเป็นยกเองเด้อพี่น้อง
ยกหาเงินหาคำหาโชคหาหมานน้อยล่ะเนาะ
เอาทวนอีกจักรอบได้พ่อ
เอาควายแม่นี่ความสูง145บวกลบสถานะเด้อ
ครับ
เพิ่นผสมได้7มื้อกับเพชรตะวันเด้อ
ครับผม
เปิดไว้ให้พี่น้องต่อรองกันธรรมดาเนาะ59คะแนนเนาะ
59,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อเอาผู้ใดมักกะโทรมาสอบถามเบิ่งพี่น้อง
เอา
ครับผมเอาเบิ่งกับตัวต่อไปเลยครับ
ครับผม
เอาครับผมมาพบกับตัวที่สองเนาะครับ
ครับผม
ครับพ่อตัวที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นยังไงครับผม
เอาควายแม่นี่เด้อความสูงเพิ่น142บวกลบ
ครับ
สถานะเพิ่นท้องเด้อเด้อ
ครับผม
รับประกันท้องให้ล้านเปอร์เซ็นต์กับเพชรลำโขงได้3 เดือน
ครับผมตัวนี้ก็คือสถานะเพิ่นเป็นแม่ท้องเด้อพี่น้องเด้อท้องกับพ่อเพชรลำโขงเนาะครับเนาะได้3 เดือนส่วนสูง142เด้อพี่น้อง
สีดอกเหล้าเด้อพี่น้องงามงามควายตัวนี้แม่ท้องนี่
ครับเป็นลูกที่ใดพ่อ
ลูกที่สองนี่ละ
ครับผมเป็นลูกตัวที่สองเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในท้องเพิ่นเนาะครับ
อยู่ในท้องลูกที่สองเด้อ
ครับผมเอาเอกสารเฮามีครบเนาะครับเนาะ
มามือน้ำมา
พี่น้องเอกสารมีเด้อพี่น้องเด้อเพชรลำโขงเนาะครับเนาะ
โอ้
โอ้สีงามเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายสีดอกเหล้างามพี่น้องนี่
นี่เพชรลำโขง
นี่ครับผม
ใน3 เดือนได้อพี่น้องเด้อ
ครับ
โอเค
เอกสารใบหลอดครบพี่น้อง
ใบหลอดครบนี่ล่ะรักษาใบไว้ยังสีละพี่น้องเอ้ยอย่าพับมันเป็นไปได้ก็อย่าพับ
<laughs>
เอาซีนไว้แห่งดี
ซีนไว้ครับผม
กันน้ำกันยัง
ครับผม
นี่เพิ่นเฮ็ดดีอยู่เจ้าของเก่าเพิ่นนี่
ครับ
เอามาเอามือน้ำมือน้ำ
เอามือน้ำเด้อพี่น้องเด้อมือนี่มีมือน้ำค่อยถือเอกสารให้น้ำครับผมเอา
มือน้ำมือน้ำมือน้ำ <laughs>
บ้านนี้
เอา
ครับผมเบิ้งอู้พี่น้องเบิ้งเอา
มาเบิ่ง
พี่น้องเป็นควายที่ตัวอ่าง อ่างแล้วก็สีเหลืองที่สำคัญเลยเหลืองเหลืองดอกเหล้าพี่น้อง
ไป ยังดอกแล้วสีดอกแล้วงามเอาเบิ่งตาแต้ม
ครับผมเอาเบิ้งหน้าตาเพิ่นครับ ครับผม
ตาแต้ม
นี่
แก้มเจ้ากระจำเอา
ตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์นี่อ่องข้อสองอ่อง ขาวงามชัดเจนดีพี่น้องเบิ้งโอบกข้าวย่อนๆเลยครับ
ยังย่อนอยู่
เนี่ยโอบกข้าวย่อนๆครับผมนี่
3 เดือนนึง เฮาก็ไป
กีบเล็บกีบเท้าดีนะพี่น้องเด้อนี่ครับผมนี่
แมน
เล็บกีบเท้าใจครับผม
จักหน่อย เอาตากลมลงละ
นี่เบิ้งหน้าตาครับผมบัดนี้หัวหมอท้องพี่น้องเนี่ยวง้เขาเปิดกว้างครับผมเนี่ยเบิ้งเป็นตัวสีเหลืองเลยพี่น้องเหลืองทองเลยครับผม
คุณ โอ สีเหลือง สีดอกเหล้างามอีดีพี่น้องกล้วยตัวนี้คอยแนะนำเลยล่ะไป
โอ้พี่น้องเลย ครับเป็นท้องที่สองเนาะพ่อเนาะ
แมน
เอาจูงย่างเลยพ่อบัดนี้ย่างขึ้นไปพุ่นเลยครับย่างขึ้นเทิงเกี่ยวไปทางพุ่นเลยครับ
มาหลำ มา
นี่พี่น้องเบิ้งเอาเด้อครับเด้อนี่คุณ นี่ก็คือท้อง3 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ
3 เดือน
เนี่ยซัว4 5 เดือน6 เดือนไปนี่พี่น้อง <laughs> คิดว่าสิอ้างไงซ้ำใดวางสันรถครับเนี่ย
เปิดไว้59คะแนนคือกันได้พี่น้องเด้อ
พี่น้อง59,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
เป็นแม่ท้องเนาะครับเนาะนี่ก็คือเฮารับประกันท้องเนาะพ่อ
ตะกี้ก็เป็นควายหลักแสนเท่าคุณละ
ครับนี่เอาเดินหน้าน้อยนึงครับ
มาละมา ครับ
ทายงามๆให้พี่น้องเบิ่งเอาครับผมพี่น้องเบิ่งเอา
เอา โอ้
ครับผม
โอเคแม่ยายสอนเอาควายแม่นี่เด้อความสูง142บวกลบ
ครับ ครับ
เป็นทองกับเพชรลำโขงใบหลอดก็มี
ครับผม
เปิดไว้59คะแนนเด้อ
ครับผม
ไปเปิดไว้ 59เบิดซุมือไอ้นี่ไปจังบ่หลง
นี่แหละพี่น้อง <laughs> ครับผมนี่ก็คือ มีกำไรนิดหน่อยเนาะพ่อเนาะ
แมน
มีกำไรนิดหน่อยไก่ๆก็โทรมาสอบถามเมืองพี่น้อง
แมน
พ่อขายให้กันได้กับปันกันไปเลี้ยงไปพัฒนาต่อครับ
เห็นบอกคือพอสุขสันต์อยู่เพื่อบ้านหน้านั่นไกลปานใดก็ไปส่งคือเขา
ครับผม ครับนี่แหละพี่น้อง
พอตาได้ขายแต่จังโทรมาบึ้มบึ้มอยู่บัดนี้
<laughs>
<laughs> อยู่รอใกล้ๆนี่ละ
ครับผม เอา
เอาให้อันผู้ใดบ่ได้ตัวนั่นก็ให้พิจารณา
ครับ
3ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเอาเบิ่งกับตัวต่อไปเลยครับผม
เอา ครับผม
เอาครับผมมาพบกับตัวที่3เนาะครับผม
ครับ
เอาพ่อตัวที่3นี่สถานะเพิ่นเป็นยังไงครับผม
เอาตัวที่3ความสูงของแม่นี่เด้อเป็นแม่ท้องความสูง140บวกลบ
ครับ
สถานะเพิ่นท้องได้2 เดือนกับฟ้าประทานเด้อ
สถานะของแม่เพิ่นนี่ก็คือเพิ่นสูง140เด้อพี่น้อง
แมน
แล้วก็ท้อง2 เดือนกับฟ้าประทานเนาะครับเนาะ
ฟ้าประทานของบินบลเบอร์
ครับ เอกสารมีเนาะพ่อ
มา
เนี่ยแหละพี่น้อง
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวเพิ่นสิตื่น
ครับเป็นแม่ท้องเนาะครับเนาะท้องกับพ่อฟ้าประทานครับผมเนี่ย
เนี่ย นี่ฟ้าประทานเด้อพี่น้องเด้อได้2
ครับผม
เดือน
ครับเอกสารเฮามีครบนะครับ
พ่อใหญ่ไก่รับประกันให้เด้อฟ้าประทานพ่อบึ้มพันล้านแม่ปานเงิน
ครับผม
เอาโอเคเอา
ครับ
มาเมื่อน้ำเร็วๆ
นี่แหละพี่น้อง เป็นแม่ท้องนะครับเนาะเป็นตัวที่3ตัวสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ท้องลูกสองติดท้องในท้อง
ครับผมเป็นลูกตัวที่2อยู่ในท้องของเพิ่นเด้อพี่น้อง
แมน
ครับเนี่ยแหละพี่น้องเอาเบิ้งหน้าตาเพิ่นครับผมบัดนี้
มาละมาโอ้หัวหมอทอง
เนี่ยพี่น้องเบิ้งครับผม
หัวหมอทอง
พี่น้องเอ้ยเบิ้งเอาเด้อครับเด้อพี่น้อง
เอาตาแต้ม
ตาแต้ม
แก้มเจ้ากระจ้ำ
ตาแต้มแจ้มจ้ำเนี่ยพี่น้องอัตลักษณ์ชัดเจนแห้งพี่น้องเนี่ยอ่องข้อขาวสองอ่องเด้อพี่น้องเด้ออกเผาใหญ่ๆครับ
เอา อัตลักษณ์งามเนาะ
เนี่ยกีบเล็บกีบเท้าดีพี่น้องกำไลเก่ามีหน้าหลังครับผมนี่เบื้องหน้าตาเพิ่นครับผม
เพิ่นฮ้อนเพิ่นฮ้อนแล
เนี่ยหัวหม้อทองพี่น้องนี่
ว สายเพชรอุดรเด้อ
ปลายหูงอนฟอนล่ำเลยพี่น้อง หูงอนฟอนล่ำตัวแม่เพิ่นนี่เป็นสายเพชรอุดรเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
พี่น้องเอ้ยสายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเป็นควายที่ล่ำตัวยาวมากพี่น้อง เนี่ยเอาพ่อหันหน้าเพิ่นมาทางนี้จังน้อยนะครับ
เปิดไว้57คะแนนได้พี่น้องเด้อ
สำหรับแม่นี่เนาะเป็นแม่ท้องเด้อพี่น้องเด้อแม่ที่สามเนาะเปิดไว้57,000
แม่น
บาทเด้อพี่น้อง
57,000 57,000
57,000 บาทเป็นราคาเปิดพี่น้อง
ควายสุดนี่ข่อยแนะนำหมู่เจ้าซื้อเลี้ยงไว้เอ้ยซื้อถิ่มไว้ได้พี่น้องเด้อ
ครับ ครับผม
เอาหน้าปลาแล้วข่อยก็บอกทุกคลิปเดี๋ยวห้างเทื่อก็ได้บอกว่ามันสิแพง
ครับ
เพราะว่าคันควาย140ขึ้นเดี๋ยวนี้เพิ่นอยากราคาเพิ่นอยากสูงแฮง
ครับผมเอาพ่อจูงวนเบื้องท้ายเพื่อนนะครับบัดนี้
มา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 
พี่น้องครับเบื้องช่วงท้ายเพื่อนพี่น้องเนี่ย ครับผมท้ายใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายสีดอกเหล้าเนาะครับเนาะท้ายใหญ่หางหลายครับผม
สีดอกเรา แมน
นี่ก็คือเพิ่นเพิ่งท้อง2 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
เอาไปใส่หวานใส่หญ้าครับผมเนี่ย ซัวท้อง7-8 เดือนนี่เบิ่งบ่ได้พี่น้องครับเพราะว่าควายเพิ่นก็สิใหญ่ไปหนาเนาะพ่อเนาะ
แมน
เนี่ยครับผมเบิ่งเอาพี่น้องท่าย่างครับ
หูบ่สุโตเด้อควายข่อยก็ได้จับบายได้รูปได้
เนี่ยพี่น้อง
ฝากผู้เฒ่าเด็กน้อยเลี้ยงไว้เฮาก็จังสบายใจ
ครับเนี่ยเอาจับท่าอีกน้อยนึงครับ
เออเอามาอีก ไอ้มาเอ๊บ
เนี่ยพี่น้องก็คือเพิ่นอยากฮ้อนแน่แหละพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเขาทายกันช่วงเที่ยงพอดีพี่น้องครับ
เอ๊บ เนาะ ตั้งไอ้นั่นละ เพราะว่าหาจังหวะไทยพี่น้องกับหูใจเดี๋ยวมันเป็นหนาฟ้าหนาฝนเนาะ
ครับผมเนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาครับผมบัด
เอาเปิดไว้57ซุมัน52ตัวนั้น59
ครับผมเนี่ยแม่สุดท้ายเนาะแม่ที่สามนี่เปิดไว้57,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
เป็นราคาห้องราคาเปิดครับผม
เอา กันซื้อข้วยไปพญายไก่แถมกระดิ่งเด้อบัดนี้เด้อซื้อมาตุนไว้แน่แล้วละ
ครับผม เนี่ยก็คือของแถมเฮาก็เป็นหมากกระดิ่งเนาะพี่เนาะพ่อเนาะ
แม่นบักกระดิ่ง
ครับผมแถมหมากกระดิ่งให้พี่น้องเอาไปไว้ใส่งามๆครับผม
แม่น เออ
เอาสำหรับคลิปนี้เฮาฝากนะพ่อ
เอาฝากช่องใบบุญชาแนล
ครับ
ในเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ถูกข่อยน้ำแน่
ครับผม
เออพ่อก็มีกำลังแรงใจไปหาข้วยหมูมาให้หมูเจ้าเด้อ
ครับผม
ขอบคุณทุกการติดตามคอมเมนต์ดีๆมาให้พ่อใหญ่ไก่สู่รอบสู่คลิป
ครับ
เอา
เอาสำหรับคลิปนี้ครับผมมีอย่างไรนะครับเนาะ
ครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามครับผมช่องใบบุญชาแนลขอค้อยพอไก่เพจกับใบบุญใบยกฟาร์มเนาะครับ
กดติดตาม ครับ ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ